เปิดประสบการณ์ปิ้งย่างสุดพรีเมียมสไตล์เกาหลี เมนูเนื้อ Dry Aged และหมูอิโมบุตะไม่อั้น เซฮายค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้ว วันนี้ฟิล์มจะพาทุกคนมากินปิ้งย่างสไตล์เกาหลีที่ซูกิชิสุข Overload บอกเลยว่าครั้งนี้ทำถึงมากเพราะมาพร้อมแคมเปญล่าสุด East Meet West World Taste at Sukishi มีเมนูใหม่อย่างเมนูเนื้อ Dry Aged และหมูอิโมบุตะพร้อมทั้งเป็นการรวมตัวของซอสสองทวีปเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ตัว Dry Aged มีเนื้อใบพายหอมละมุนมากแผ่นบางได้รสสัมผัสที่เบา ส่วนต่อมาคือเนื้อสันนอก หนานุ่มไขมันแทรกกำลังดีย่างหอมๆไปเลยค่ะ ส่วนเนื้อชายท้องอันนี้ฟิล์มชอบมากค่ะ ทางร้านทำมาความหนาพอๆกับเนื้อสันนอก แต่จะนุ่มกว่า ย่างพอสุกฉ่ำๆไม่สุกแห้ง จะนุ่มละมุนลิ้นมาก ต่อไปคือหมูอิโมบุตะกันค่ะ เนื้อหมูญี่ปุ่นที่ผ่านการเลี้ยงอย่างดีด้วยมันหวานญี่ปุ่น มีรสชาติหวานเป็นเอกลักษณ์ หมูสันนอกอิโมบุตะเป็นเนื้อตรงกลางลำตัว เนื้อส่วนนี้จะติดมันเล็กน้อย เนื้อนุ่มระดับกลางๆ ไม่นุ่มหรือเหนียวจนเกินไป หมูสันคออิโมบุตะย่างหอมๆ เนื้อนุ่มละมุนข้อหมูโอเมก้า ไขมันแทรกตามชั้นเนื้อทำให้หมูมีความนุ่มน้ำซอสสูตรใหม่ของทางซูกิชิสุข Overload กับ สอง ซอสใหม่ที่ผสมผสานรสชาติจาก สอง ฝั่งโลกได้อย่างลงตัว ตัวแรกเป็นซอสแจ่วเกาหลีสไตล์ไทยคลุกเคล้าโคชูจัง รสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ดกำลังดี และยังมีซอส black pepper gravy เข้มข้นรสชาติกลมกล่อม creamy ในส่วนของซีฟู้ดมีกุ้งแม่น้ำซอส black pepper gravy กุ้งแม่น้ำซอสแจ่วเกาหลี หอยเชลล์ black pepper gravy กุ้งดองแซลมอนดองเขาก็มีนะ เอามาห่อสาหร่ายอร่อยเด็ดมากค่ะ ซูชิทางซูกิชิเขาก็มี ทานอิ่มท้องแล้วอย่าลืมสั่งมะเฟืองพริกเกลือไอซี่มาปิดท้ายด้วย บอกได้คำเดียวค่ะว่ากินกันให้พุงกางไปเลย ไปค่ะฟิล์มท้าให้ลองไปกินกันให้คุ้มจุกๆกันให้เลย กับซูกิชิสุข Overload ทุกสาขาเลยนะ